ต่อมาเราก็จะเทบนฝากระโปรงกันบ้างนะครับ ผมลองดูนะครับ โอ้โห น้ำไม่เกาะเลยนะครับผม สุดยอดเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนูเติร์ดปาร์ตี้นะครับผมผู้ก่อตั้งแบรนด์ AmBlink Hero นะครับผมแบรนด์ล้างรถเดลิเวอรี่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการเคลือบแก้วกันนะครับผมเรามีขั้นตอนในการทำอย่างไรนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับผม
ครับผมก่อนอื่นเราก็มาทดสอบกันก่อนนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนี่เราเทน้ำลงไปเห็นไหมครับว่าน้ำเนี่ยเกาะกันเป็นแพเลยนะครับผมติดสีรถของเรานะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะล้างออกยากนะครับผมแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับอ่าเราลองเทไปอีกครั้งหนึ่งอ่าเห็นไหมครับว่าจะติดเต็มเลยนะครับถึงแม้จะเป็นมุมลาดชันเก้าสิบองศาก็ตามนะครับ
โอเคครับก่อนที่เราจะทำการล้างนะครับผมเราก็ต้องนะครับผมถอดนาฬิกานะครับผมแล้วก็เครื่องประดับออกก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนนะครับเพื่อป้องกันหัวเข็มขัดนะครับผมขูดกับตัวสีรถนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นอันตรายได้นะครับผม ไปเลย ล้างกันเลยครับผมมา ฟองน้ำล้างล้อเราก็ใช้คนละตัวกันนะครับ ขั้นตอนถัดไปเมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ นะครับยังไม่จำเป็นต้องเช็ดแห้งนะครับผมในส่วนขั้นตอนการการทำเคลือบแก้วนะครับผมต่อมาเราก็จะใช้ดินน้ำมันนะครับผม ไม่ใช่ดินน้ำมันเด็กที่เอาไว้ปั้นนะครับผมเป็นดินน้ำมันสำหรับ ขัดรถนะครับผมอ่ะ ผมจะใช้ของ สาม เอ็ม นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูนะครับแล้วก็เป็นฟอกกี้ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยใส่ น้ำยาล้างจานนิดนึงก็ได้นะครับผมสำหรับตัวผมจะใช้ แอล โอ ซี นะครับผมเนาะก็ทำจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ขจัดไขมันได้ดีด้วยนะครับอ่า ผมก็จะฉีกนะครับ เวลาวิธีใช้นะผมแล้วก็ฉีก ออกมานิดนึงนะครับผมก้อนหนึ่งใช้ได้หลายหลายคันนะครับ อ่าผมก็จะฉีกออกมานะครับผม ถามว่าลูบดินน้ำมันไปทำไมนะครับผมก็เพราะว่า อ่าเดี๋ยวเราเรามาดูครับถึงแม้ว่าเราจะล้างรถสะอาดแล้วนะครับมันก็จะมีฝุ่นเม็ดเล็กๆอยู่นะครับผมเวลาเราลูบไปเนี่ยนะครับ มันก็จะสากมือนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมให้เราเนี่ยทำการลูบดินน้ำมันก่อนทำการเคลือบแก้วนะครับผมจะดีที่สุดนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ฉีดลงไปนะครับผม อ่าครับ ก็ทำการละเลงนะครับผม แล้วก็ลูบได้เลยครับ วิธีการนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผมแต่ว่าช่วยให้ผิวเนี่ยเรียบรื่นได้อย่างดีแล้วก็เวลาเราขัดเนี่ยป้องกันรอยขนแมวได้ดีเลยนะครับ อ่ะ นะครับเห็นไหมครับว่า มันจะมีคราบสกปรกติดอยู่เห็นไหมครับอ่านะครับนี่ขนาดแค่ชิ้นเดียวถ้าทั้งคันเนี่ยมันจะดำยิ่งกว่านี้นะครับผม ครับเมื่อเราลงดินน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนต่อไปก็คือการล้างนะครับผมแล้วก็ต่อมาเราก็เช็ดแห้งด้วยผ้าชามัวนะครับผมอ่า เมื่อเราทำการเช็ดด้วยผ้าชามัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนถัดมานะครับผมเราก็จะต้องมาตรวจสอบพื้นผิวของสีรถก่อนนะครับผมว่ามีรอยตรงไหนบ้างนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับอ่านะครับผมเราก็ลองมาดูกันนะครับว่า ตรวจสอบรอยก่อนนะครับว่ามีตรงไหนบ้างนะครับอ่าเรามาดูกันเลยนะพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าตรงนี้อ่ามีรอยนะครับผม แสงจ้ามากนะครับ อ่าตรงนี้มีรอยนะครับผมเราก็ถ่ายไว้นะ อ่านะครับ อ่าแล้วก็ตรงประตูนะครับผมจะมีรอยขีดข่วน ตรงนี้นะครับผม น้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ลูกค้านะครับผม complain เป็นพิเศษนะครับผมว่า โดนขีดข่วนนะครับผมจากต้น ต้นไม้ต้นข่อยนะครับตรงนี้เราก็ใช้เครื่อง ดี เอ ขัดได้ไม่จำเป็นต้องใช้โรตารี่นะครับมันเล็กน้อยอ่า เมื่อเราทำการตรวจสอบริ้วรอยแล้วเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะ ได้นะครับผมจุดนะครับผมเราก็จะได้ขัดถูกจุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปขัดหยาบนะครับขั้นต่อไปก็คือ
สำหรับขั้นตอนการขัดหยาบเพื่อลบริ้วรอยนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นรถใหม่หรือรถที่ไม่มีริ้วรอยนะครับผมก็สามารถที่จะข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ
ขัดละเอียดนะครับผมแล้วก็ลง แก้วเลยนะครับผมไปเลย
เมื่อเราขัดหยาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการนะผมทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมก่อนที่เราเนี่ยจะลงนะครับผมการขัดละเอียดเพื่อเก็บงานริ้วรอยรอบสุดท้ายนะครับ จากนั้นนะผมให้ทำการขัดละเอียดนะครับผมเพื่อเก็บงานรอบคันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้เราดูริ้วรอยให้มั่นใจนะครับผมแล้วก็เช็ดด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับผมอย่าให้คราบนะครับผมแว็กติดตัวบนรถเด็ดขาดนะครับ
ครับผมและขั้นตอนนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น เขาเรียกว่าไฮไลท์ของเราเลยนั่นก็คือการลงเคลือบแก้วนะครับผมหรือว่า Ceramic Coating นะครับก็ตัวนี้มีความหนาผมใช้ของ มิสเตอร์ Fix นะครับผมแล้วก็ใช้มาระยะหนึ่งปีแล้วนะครับผมแล้วก็มีประสบการณ์ตรงนะครับผมที่ดีแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสั่งมาจากเว็บนะครับผม อเมซอน ดอท เจแปน นะครับผม อ่าเราลองมาดูครับว่า อันนี้เนี่ยก็คือถ้าเราได้มานะครับผมวิธีว่าเช็คนะครับผมของแท้นะครับผมแล้วก็เขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับผมเป็น คล้ายๆสแตมมากรนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมี คิว อาร์ code เข้าเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็เราสามารถนำเลขตรงนี้ครับที่ขูดนะครับดู อ่าเราสามารถของแท้ก็จะ ขูดเลข number ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เช็ค tracking ได้นะผมก็คือป้องกัน Product ที่ปลอมแปลงนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการเคลือบแก้วกันเลยนะครับว่าจะทำยากไหมนะครับผมลองมาดูกันเลยครับ วิธีการใช้งานนะครับผมก็คือบางคนเนี่ยอาจจะงงใช่ไหมก็คือถ้าเราหมุนเนี่ยมันจะไม่ออกนะครับ ให้เรานะครับกดลงไปก่อนนะครับเห็นไหมครับว่า เขาให้กดลงไปก่อนนะครับอ่าแล้วก็เราค่อยหมุนนะครับผมอ่าลองมาดูกันเลยนะครับ อ่าขยับนิดนึงก็คือกดลงไปนะครับ อืมครับแล้วก็หมุนนะครับ ก็จะเปิดออกเลยนะครับถ้าไม่งั้นมันจะเปิดไม่ออกนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น จุกนะครับผมให้เราดึงออกมา อ่านะครับ เปิดแล้วพยายามใช้ให้หมดนะครับเมื่อเขาสัมผัสกับอากาศเมื่อไหร่นะผมเขาก็จะ แข็งตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนอกจากนั้นก็คือเขาจะมีจุกนะครับผมอยู่ในกล่องนะ อ่าแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ อุ้ย โอเคเราก็สามารถที่จะเปิดได้ เห็นไหมครับ โอเค ถ้าใช้ไม่หมดเราก็ปิดไว้นะครับในกรณีเคลือบ มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยครับก็แบ่งไว้ใช้ครั้งหน้าได้นะครับ ที่การใช้ฟองน้ำนะครับหาส่วนฟองน้ำนะครับแล้วก็ อ่า นะครับ พับครึ่งนะครับผมแล้วก็ วางไว้แบบนี้นะครับ อ่า เราก็มาเริ่มงานกันได้เลยนะครับผม วิธีการใช้นะครับผมก็ หยอดลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับผมค่อยๆทำไปนะครับ อ่าเราลองมาเริ่ม กันเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นลงแบบนี้นะครับ เราก็รอไว้ หนึ่งถึงสาม นะครับ ถ้าเกิดว่าแดดร้อนจัดนะครับผมก็ให้สัก สอง ก็พอแล้วนะ สอง นาทีแล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดออก ถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ สอง ผืนนะครับ ถ้าใช้ผืนเดียวเนี่ยมันจะเหนียวมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าทั้งคันเนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันจะแห้งแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเช็ดกันเลยนะครับ โอเค เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ทิ้งไว้ห้ามโดนน้ำนะครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างต่ำนะครับผม แค่นี้ก็รถของคุณก็จะเงาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำให้มันรอบคันก่อนเลยนะครับผม ไป
ครับผมเมื่อเรานะครับผมเช็ดเสร็จแล้วนะครับผมเรียบร้อยทั้งคันนะครับเราก็ทิ้งไว้นะครับผมเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ผ่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราลองมาดูผลงานกันนะครับเห็นไหมครับว่าเงามากๆเลยนะครับผมแล้วก็การเตรียมพื้นนะครับผมการขัดการลูบดินน้ำมันนะครับผมจะทำให้ ผิวเนี่ยเรียบนะครับผมแล้วก็เวลาลงเคลือบแก้วแล้วจะไม่เป็นผิวเปลือกส้มนะครับอ่าถ้าเราเกิดว่าเราเนี่ยเตรียมผิวดีนะครับผมเห็นไหมอ่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ทำพื้นผิวให้ดีนะครับผมเนาะก็จะไม่สวยงามนะครับผมอ่าตรงนี้ก็ถือว่านะครับผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับผมต่อมาเราก็จะมาลองนะครับผม ทดสอบนะครับผมน้ำเกาะกันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่านะครับเราลองนะครับผมใช้น้ำนะครับ เทลงไปเลยนะครับอ่าเห็นไหมครับผมว่าน้ำเนี่ยไม่เกาะแล้วนะครับ นี่ เป็นยังไงบ้างครับต่างจากต้นคลิปนะผมที่น้ำเกาะกันเป็นแพเลยนะครับ อ่าตรงนี้เราลองจะเทอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับว่าน้ำเนี่ยไม่เกาะเลยนะครับผมบนตัวของสีรถนะครับผมเราลองมาดูนะครับผมเห็นไหมครับนี่คือความลาดชัน เก้าสิบ องศานะครับต่อมาเราจะมาดูที่ฝากระโปรงกันบ้างนะครับผมเราลองเทลงไปเลย อ่าเห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยน้ำไม่เกาะเลยนะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยเช็ดง่ายขึ้นนะครับผมเนาะแล้วก็ทำความสะอาดง่ายขึ้นในครั้งต่อๆไปนะครับผม อ่าลองลองมาดูนี่เป็นไงครับถือว่า ได้ผลดีเลยทีเดียวนะผมสำหรับนะผมคลิปนี้นะก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็มาติดตามกันในตอนถัดไปนะครับสวัสดีครับ